สวัสดีนะฮะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมา ทำการประกาศ การจับรางวัลฉลากนะฮะ วันที่ 15 ตรงกับวันเสาร์นะฮะ เสาร์หน้านะฮะ
ไม่ดู
นี่ต่อยมันหนึ่งครั้งนะฮะ โอ้เขา
ว่าใครมัน
นะ ก็มันเป็นลิง
ด่าใคร
อันนี้ก็เป็น
ด่าใคร
ข้อมูลนะ ข้อมูลของที่นี่นะครับ ก็ นี่ฮะ นี่ก็เป็นหัวเจ้าลิงตัวนั้นนะฮะ เป็นลูกน้องผมเองนะ อันนี้ก็เป็นผม อันนี้ก็เป็นแอดนะฮะที่มาช่วยนะ
หมู
อันนี้ก็คือที่ประกาศนะฮะ ก็คือข่าวดีของที่นี่ครับ โอเค เราจะทำการแจกของที่นี่นะครับ ก็ รางวัลที่1ก็ปราสาทนี่ทั้งหมดเลยนะครับ ก็รางวัลที่2ก็เพชร64 อัน รางวัลที่3ทอง64 รางวัลที่4โปรเทค10x10 รางวัลที่5เหล็ก64 อันนะครับ ก็ โอเคนะ เราจะบอกวิธีการ ว่าเฮ้ยกูจะเข้าไปลุ้นได้ไง กูจะได้ กูอยากได้กูอยากไปลุ้น
เดี๋ยวให้ไอพี
กูอยากไปทำเนี่ย กูจะทำยังไงนะครับก็ค
ติดต่อชื่อได้เลย
ือนะครับ เราจะทำการให้ทุกคนนะฮะเข้ามา ในเซิร์ฟนะครับ ให้เข้ามาในเซิร์ฟนะครับ วันเสาร์ที่ 15 นะฮะ 2556 นะฮะ เข้ามา
เดือนมิถุนา
ให้ทุกคนเข้ามานะฮะ เข้ามาในเซิร์ฟนะฮะ 3 ทุ่มนะฮะ เอ้ย ไม่ใช่ 2 ทุ่มดีกว่า 2 ทุ่มตรงนะฮะ 2 ทุ่มปุ๊บ เราจะทำการจดชื่อทุกคนนะฮะ แล้วจดเสร็จเราก็จะทำการ
เริ่ม
จับฉลากนะฮะ ประมาณ10เอ้ย ประมาณ 2 ทุ่ม 20 เราจะทำการเริ่มจกฉลากนะ เริ่มจากรางวัลที่ 5 ก่อน แล้วก็เริ่มมาที่ 1 ที่ 2 นะครับ
มีข้อแม้ด้วยนะครับ
ข้อแม้อะไร
ทุกคนที่มาแข่งต้องมี Skype เท่านั้น
โอ้โห นะฮะ ถ้าใครอยากมา ร่วม เอ้ย ไม่นะฮะ ถ้า คุณต้องการเข้าร่วมนะฮะ คุณต้องมี Skype นะฮะ Skype ก็คือโปรแกรม SKYPE นะฮะ ก็คือเดี๋ยวเราจะให้ลิงก์โหลดไว้ด้านล่างนะฮะ โปรแกรมนี้
ดูรอบบ้านเลยครับ
สมมุติว่าคุณได้ปราสาทรางวัลที่1นะฮะ ทุกคนไม่ต้องเข้านะฮะ เราจะให้แต่รางวัลที่1สมมุติว่าคุณ อะไรอะ N สมมุติว่าคุณ1 2 2 3 3อย่างเงี้ย เขาได้ปราสาทก็ให้เขาเข้ามาใน Skype นะฮะ ถ้าไม่เข้ามาภายใน10 นาที เราจะทำการตัดสิทธิ์ นะ เพราะว่ามันจะไม่ได้คุยกันนะ เราจะทำการตัดสิทธิ์นะ แล้วก็เราก็จะจับรางวัลใหม่นะ ใครไม่มี Skype ถ้าได้ที่1ก็ ถึงแม้เราจะจับให้คุณได้ที่1คุณก็ไม่ได้เฮียอะไรเลยนะฮะ ถ้าคุณต้องโหลด Skype ไว้เท่านั้นนะครับ ใครที่ดู
มูลค่าของปราสาทนี่มี
ใครที่
protect 20x20 7อัน 20x20 10,000 เอ้ย18,000
ครับ
ราคานะครับ อันละ18,000แต่ปราสาทนี้มี7อันรวมกับบ้านหลังนี้ พร้อมต้นไผ่ กับแตงโมที่ปลูกไว้อีก
เป็น 7นะครับ
มูลค่ามหาศาล
ก็คือใครได้แล้วนะฮะ ก็คือเราจะนี่นะเพราะว่า ทำ สมมุติว่ามีคนอยากรู้ว่า เอ้ย มึงจะทำไมแล้วมึงจะอยู่บ้านหลังไงนะฮะก็คือผมจะเลิกเล่นแล้วนะครับ ผมจะไม่เล่น มายคราฟ นะครับ
สร้างเสร็จได้วันเดียวก็เลิกอ่ะ
ใช่ครับ สร้างเสร็จแล้ว1วัน ก็จะเลิกแล้วนะครับ ก็ ไม่เป็นไรฮะ เราจะให้โปรเทค 1 2 3 4 ฮะ 5 6 7 ก็รวมกับบ้านหลังนี้ เราจะให้นะฮะ รางวัลที่1นะ แต่ต้องมี Skype นะฮะ ขอย้ำต้องมี Skype เท่านั้นนะครับ ไม่มีไม่ได้นะ แล้วใครนะฮะ ที่ว่าไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟนี้อยากเล่นนะฮะ อยากได้ เราจะ
เดี๋ยว
ทำการ ให้เลยนะฮะ ก็เราจะให้
ให้ IP
IP ไว้ด้านล่างแล้วก็เข้ามาลุ้นกับเขาเอาแล้วกันนะฮะ ก็วันนี้ก็แค่มาบอกเพียงแค่นี้ละ สวัสดีครับ